Alleen maar voor speciale voor fabrieken.
พวกคนส่ง
Ja.
ให้ ทำไมลูก ร้องไห้ทำไม
Zo zit je op een echt de bodem van klep.
ลิซ่า ทำไมลิซ่า
Hop.
เอ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ค่ะ ตอนนี้มูไม่ค่อยสบายนะคะ ตอนแรก มีแค่หวัดนะคะ แต่ตอนนี้ก็มีไข้อ่อนๆ แล้วก็ปวดเมื่อยเจ็บปวดตามร่างกายนะคะ
Ik wil een beetje
ค่ะ เมื่อวานตรวจโควิดไปแล้วนะคะ แต่ก็ไม่มีเชื้อโควิดนะคะ แต่ก็ต้องรอดูอาการไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะหายหรือเปล่า หรือว่าต้องตรวจอีกรอบนึง
Kaas.
สวัสดีครับ To play all traps for mouses. You have to use
อ๋อเม็ดลูกัส
this. You have little mouses. You have the most cheese. And when the cheese is completely every cheese is taken,
Dit is te zacht.
that is the winner.
Zwarte krab.
Vind je leuk om te spelen, Lucas?
Ja.
Snap je nu wel hoe moet spelen?
Ja. Ah, het water komt eraan. En dan?
Snap je niet? <laughs>
Moet samen met papa spelen. Huh?
Oh.
ได้เวลานอนกลางวัน
Even vasthouden, gewoon loslaten.
แล้วค่ะลูก ตอนนี้กำลังจะเที่ยงแล้วเดี๋ยวแม่พาไปนอนปะ ไปพาไปนอน พาลิซ่าไปนอนก่อน
Waar blijven?
ไม่มีใครสนใจหนูเลยเหรอ
Nou.
พาลิซ่านอนกลางวัน น้องลิซ่าไปนอนกลางวัน ได้เวลานอนกลางวัน <laughs> หูจักความเถอะลูก หูจักจ้าเองไม่ได้บอกเลย ไม่ได้บอกนางนะคะ นางเห็น ถือมือถือไว้อย่างนี้ นางเห็นกล้องนะคะ นางก็จ้า นางง่วงนอนค่ะ เดี๋ยวมูพาน้องไปนอนก่อนนะคะ หรือจะนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอคะ ง่วงนอน เอา ง่วงนอน ลิซ่าง่วงนอนเหรอลูกฮะ โอ้ ลิซ่าง่วงนอน เดี๋ยวลิซ่าจะนอนแล้วค่ะ ฮะ มาทางนี้ มาทางนี้เร็วลูกมา มา มา มา
Nee.
ตื่นแล้วเหรอลูก
Hm?
เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานเล่นกันนะ ไปไหม Ga je mee fietsen, Lisa?
<laughs> Hey, boef. Doe maar maar. Doei, doei, doei. Ja, wat is dat nou? Hé, wat is dat nou?
ฮัลโหล
Hé, en die zonnetje schijnt. Ja. <laughs> Hey, ja. Oeh. Nou, zo. Hier vervoeren ze geen mensen. Alleen maar
Bedrijf of spullen.
ja, naar Duitsland toe.
อ๋อ
Dat is een speciale lijn, alleen maar voor speciale voor fabrieken.
คนส่ง
Ja.
รถไฟที่ผ่านรางนี้นะคะ ก็คือเฉพาะขนส่งสินค้าออกนอกประเทศนะคะ ส่งเข้าออกไปเยอรมันนะคะ
Nou, dat is de...
วันนี้พวกเราก็มาปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะถึงเขื่อนแล้วนะคะ จะพาไปชมเขื่อนค่ะ ลูกัส ลูกัส ลูกัสเป็นไงบ้างลูก Goed?
Wel zo is eng.
ฮะ
Oké.
ลิซ่าร้องไห้
Hey, kijk maar.
ลิซ่า ร้องไห้
Hier is de mama.
ทำไมลูก
Mama.
ร้องไห้ทำไม
Hey, zie je mama?
ลูกัส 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 vind je leuk?
Ja, en ik zit ook op de boot, want die heeft ook palen zo.
Oké.
En een hele grote boot van mij.
Ja, oké.
ที่ยัง
Wat door.
ลิซ่า
Topjes duwen.
ลูกัส ลูกัส มานี่
Zo zit je op een echte boot, want die hebben lange.
Oh,
En zo.
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วนะคะ วันนี้มุจะทำ สลัดพาสต้านะคะ กินกับอกไก่นะคะ อกไก่ทอดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ เอาพาสต้าของเรานะคะมา ต้มนะคะ ประมาณ 8 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับผักที่จะใช้นะคะ ก็จะมีแตงกวาแล้วก็หัวหอมนะคะ หัวหอมไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ มุกก็เลยจะใช้เป็น2หัวนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แตงกวานะคะ มุกก็จะหั่นเป็นบางๆเช่นกันนะคะ วันนี้จะทำสลัดพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ปกติสลัดพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่นต้องใช้มายองเนส แบบญี่ปุ่น แต่ว่าไม่มีนะคะ ก็จะใช้มายองเนสธรรมดานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะปรุงรสชาติหวาน เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาล แล้วก็ความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ จะใส่ไข่ต้มลงไปด้วยนะคะ ก็จะนำไข่ต้มมาหั่น ใส่ไข่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ ใส่แฮมค่ะ ใส่เส้นพาสต้าลงไปค่ะ ใส่แตงกวาแล้วก็หัวหอมซอย ใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาปรุงน้ำสลัดกันค่ะ ใส่มายองเนส ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ เพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ ใส่พริกไทย เราก็จะเอามาคลุกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สลัดพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ รสชาติเปรี้ยวหวานกลมกล่อมนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะแบ่งไว้ทานพรุ่งนี้ค่ะ แบ่งไว้ทานพรุ่งนี้ตอนกลางวันนะคะ ก่อนทานนะคะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนประมาณ 30 นาทีนะคะ ส่วนอันนี้สำหรับเสิร์ฟวันนี้นะคะ ค่ะวันนี้ก็จะทำเมนูอกไก่ทอดนะคะ กินคู่กับสลัดค่ะ คือลูกัสขอมานะคะ ว่าฉันไม่ได้กินนานแล้ว ฉันอยากกินแม่ทำให้กินหน่อยนะคะ มุกก็เลย เราจะมาทำให้น้องลูกัสทานนะคะ
Lucas, laat dat. Ga zitten.
Ik wil dat verboden in mijn boord.
ลิซ่า มาจ้าพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ มากิน ข้าวกันค่ะ <laughs> มากินสลัดกันค่ะ สลัดพาสต้านะคะ ลองทำทานดูนะคะ อร่อยสดชื่นดีค่ะ เย็นๆเนาะ ทานแบบเย็นนะคะ อร่อยไหมป๊าป๊าเล็กเกอ
Ja.
อันนี้จะให้น้องลิซ่า
Lekker, Lucas. Ja.
ลูกัสลองชิมดูลูก ชิมดูครับ ชิม ดู
Ik kan daarop doen.
Ja? Lekker? Ja, hè?
ใส่หัวหอมสดลงไปด้วยนะคะ
Zei ik toch?
แก้หวัด ตอนนี้ครอบครัวเราก็ เป็นหวัดกันนะคะ โอเค ลิซ่ามาปลูฟลูก อ่ะ ลิซ่า ทำไมลิซ่า
Hap.
เอา ลิซ่าไม่ชอบเหรอเอาอ้าปาก
Hap.
ชิมดูค่ะ
Ah, papa.
ชิมชิมชิมหนูไม่ชอบเหรอ
Ah. Om.
เห็นเป็นสลัดนี่คือ เห็นเป็นอาหารฝรั่งนี่คือ หนูทำไมหนูถึงทำกับแม่อย่างนี้แม่อุตส่าห์ทำนะลูก อร่อยนะ อร่อยไหม
Lekker. Lekker. Nee?
<laughs> ลิซ่าบอกไม่อร่อยค่ะ
<laughs>
อร่อยไหมลูกัสไก่อ่ะ วันนี้ลูกัสขอมานะคะ บอกว่าอยากจะกินไก่แบบนี้นะคะ
Echt lekker.
ของโปรดลูกัสนะคะ ไม่ได้ทำไม่ทานนานแล้วเนาะวันนี้ก็เลย
Ja, Bobby Bord
ทำให้ลูกัส เดี๋ยวลองชิมซิสลัด ก็
Hm?
ใช้ได้เนาะ
Ja, vind je zelf?
เอาอีกไหมคะ อีกคำค่ะ อีกคำค่ะ <laughs> ลิซ่า
Lisa, hop. Goed zo.
Papa.
<laughs> เอาลิซ่า
Papa.
เอาลิซ่ากินแบบนั้นลูก กินดีๆ
Papa.
Ja.
Er was een keer. Papa. Alles hele slechte manier is in het ergens. Dan komen de brandweer ook naar gaat die blussen.
ลิซ่าไม่กินเลย
Toch? Aan die manier.
ลิซ่า niet eten papa ลิซ่า wil niet
Dan komt de brandweer ook. Maar alleen voor iets heel super erg.
Er zit een chipjes op.
เอากินไก่ถ้างั้นกินไก่ กินไก่
Oh, fris, lekker. Warme zomerdag, lekker.
Ja, in de zomer ook lekker zo.
Boef.
อาหารวันนี้ไม่ถูกใจน้องลิซ่านะคะ ลิซ่า vindt niet lekker.
Lekker.
Wil je nog, papa?
Ja, ook. Pak maar.
Ja.
Pak maar eerst.
Ja, hier, pak. Maar voor mij hoe het wel. ป๊าป๊าจานที่สองแล้วนะคะ
Een helft voor jou.
Kijk, ik kan een super groot hap doen.
ลูกัสกินสลัดด้วยนะ Ook salade eten, ลูกัส ปะเปี๊ยะปะเปี๊ยะ
Niet aan je kleren.
เอาหมดพอดีเลยสลัด พรุ่งนี้เหลืออีกกล่องหนึ่งไว้ทานตอนกลางวัน
Nou, gewoon zo, prikken. Ook.
สลัดแบบนี้นะ คะ
Je hoeft niet meer je hand aan te zetten.
ทานตอนเย็นๆจะอร่อยมากค่ะ
Ja.
แช่เย็นแนะนำให้แช่เย็นก่อนทานนะคะ
Ik doe het gewoon anders.
อร่อยมากค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ยิ่งอากาศร้อนๆนะคะทำแล้วแช่เย็นไว้นะคะ อันนี้ทำทานได้แช่เย็นไว้ได้ 2-3 วันนะคะ เอามาทานอากาศร้อนๆนะคะ ดับร้อนได้นะคะ อร่อยสดชื่นดีค่ะ ลิซ่า อาหารวันนี้ไม่ถูกใจลิซ่านะคะ สลัดไม่ถูกใจลิซ่านะคะ ก็เลยให้นางแทะไก่ค่ะ สงสัยนางคงเบื่อค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะ มุกก็ทำซุปมักกะโรนีให้นาง มันก็จะคล้ายๆกันเนาะ มักกะโรนีกับพาสต้า
Wow, dat wou ik ook zeggen.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้า
ครับ
ครับ